สวัสดีจ้า วันนี้จะพาทำต้มเปรี้ยวหวานกระดูกหมู ใส่ฟักอ่อนจ้า มาดูส่วนผสมจ้า ส่วนผสมมีกระดูกหมู ฟักอ่อน หอมกระเทียม ข่าตะไคร้ น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก ชูรส รสดี น้ำมันพืช ขั้นตอนแรกมาตำเครื่องต้มก่อนจ้า เครื่องต้มเปรี้ยวหวานก็มีหอมกระเทียมข่าตะไคร้ สูตรนี้ไม่รู้ว่าเคยทำกันไหม แต่จำมาจากที่แม่ทำให้กินจ้า จะใส่เกลือป่นนิดนึงด้วยจ้า ตำเครื่องเสร็จแล้วมาต้มกันเลยจ้า จะผัดเครื่องก่อน ตั้งหม้อและใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่เครื่องที่ตำเอาไว้ลงไปผัด แล้วก็ผัดให้เครื่องหอมจ้า ตอนนี้ผัดเครื่องหอมดีแล้วก็จะใส่น้ำ แล้วปิดฝาเพื่อให้น้ำเดือดก่อนจ้า ตอนนี้น้ำเดือดแล้วก็จะใส่กระดูกหมูลงไปเลยจ้า แล้วปิดฝาเคี่ยวให้กระดูกหมูนุ่มเปื่อยจ้า ระหว่างรอเคี่ยวกระดูกหมูมาปอกฟักแล้วหั่นเป็นสี่เหลี่ยม ฟักจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อยจ้า กระดูกหมูเคี่ยวมาสักพักน่าจะนุ่มแล้วใส่ฟักลงไปเลยจ้า แล้วก็จะปรุงรสเลยจ้า จะปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว ชูรสรสดี ตามด้วยน้ำมะขามเปียก แล้วคนให้น้ำตาลละลายจ้า แล้วเคี่ยวต่อพอฟักสุกก็จะใช้ได้แล้วจ้า ตอนนี้ฟักสุกแล้วใช้ได้แล้วจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า ต้มเปรี้ยวหวานกระดูกหมูฟักอ่อน มากินข้าวด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า